สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผม kokohida นะครับ ก็มาอยู่กับเกมเดิมนะครับ เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะ วันนี้เป็นวันที่เซิร์ฟ 467 จะมีกิจกรรมใช้จ่ายเข้านะครับ แต่ว่าจะไม่มีตัวละครเข้านะ จะเป็น ตู้อาวุธแทนนะครับ ของซุนซุยกับปู่นะ แต่ว่าผมจะไม่ได้มาเอา ตู้อาวุธนะครับ แต่ว่าจะมาสุ่มกิจกรรมนะ แต่ว่าก่อนมาสุ่มกิจกรรมก็ มาเปิดถุงยกก่อน ได้มา900ครับ อันนี้นะ อันนี้เป็นที่ได้มาจากกิจกรรมกล่องนะครับ แล้วก็จะมาเปิดเลยนะครับ แล้วก็ผมจะพาไปดูทีมของผมนะ ว่าจะจัดยังไงต่อนะ จะมาเปิด100ครั้งนะครับ อันนี้10โลแรกนะ รวดเร็วว่องไวเลย โอเค ได้มา3กล่องโมจิอีก2อันนะครับ นี่รอบที่20นะครับ โมจิ5อันนะครับกับอีก3กล่อง โอ้ดวงดีนะครับเนี่ย รอบที่3โมจิ2อัน รอบที่4ครับ40โลนะ2กล่องครับ5โล50โล รอบนี้เกลือหน่อย ต่อไปต้องใช้หยกแล้วนะครับ แต่มันจะมีล็อกอินอีกนะ แต่ว่าผม มาสุ่มตอนใช้จ่ายเลยนะครับ เคียบไม่ได้โมจินะ อันนี้70ครับ80ครับ น่าจะเกลืออยู่นะ เกลือเลย90 90ถูกไหมเนี่ย โอ้โมจิ7อัน ต่อไปเลยครับ5อัน นี่เท่าไหร่ละ600 600แล้วครับ วันให้สุ่มให้หมดเลยนะ ไหนๆก็สุ่มทีละ สุ่มให้หมดเลยเดี๋ยว รับของกันนะครับ หมดยังเอ่ย หมดแล้ว เอาไปรับใช้จ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้หมดเลยนะ ไหนๆก็สุ่มออกคลิปทีนึง เดี๋ยวสิจะได้3ครั้งไหม ได้3ครั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวสุ่มไปแล้วมารับอีกทีนึงนะ ไปเลยครับ ใจอยากได้โซกิจกรรมมาก โอ้อันนี้กล่องหนึ่งเกลืออยู่นะเนี่ย ไม่มีโมเจซะด้วย2กล่องไม่มีโมจิแล้วครับ อันนี้ไม่พอละ รับกิจกรรมครับ พอไหม สีได้3ไหม ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เกลือ <laughs> วันนี้โมจิยันโมจิ30ขาดตั้ง20ครับ ผมว่าถ้าสุ่มครบ180นี่น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยมาแลกวันสุดท้ายนะ มาดูผลประกอบการนะครับ โมจิได้31อัน กล่องได้24อันนะครับ ผมจะแลกเป็นลูเคีย10อัน จัดไปลูเคีย ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือต้องแลกเป็นนี้แล้ว ไปเลย อยู่35เหรียญ ก่อนอื่น อ๋อไม่ได้รวมลูเคียให้ดู นี่เนวผมขาดอีก2อันแล้วแหละ แล้วก็จะรีเลยนะครับ ไปรวมทีเดียว ใจผมอยากปลดอาวุธด้วยนะ ถ้าผมแลกเหรียญลุงนี่ปลดอาวุธได้เลยนะครับเนี่ย หยกเราจะเหลืออยู่2,200นะ เก็บไว้ใช้นะครับ ในอนาคตนะ ตามจริงถ้าจะสุ่มผมแนะนำให้สุ่ม3วันนะครับ ของใช้จ่ายนะ จะได้รับตรง ที่ใช้หยกตรงนี้ด้วยนะ มันจะคุ้มกว่านะ ช่วยได้นิดหน่อยครับ นี่ผมสุ่มไป130ครั้งนะครับ โมจิถ้าแลกเป็นนี่ไปเลยก็ปลดอาวุธได้เลย จัดไปเลยครับ ถ้าไปใส่แมวนะครับ ผมไม่ได้เก็บหยกเยอะเท่ารอบแรก ราคากิจกรรม นี่ครับ ถูกไหมถูกครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าแรกนะ เดี๋ยวแลกผิดมานี่ยุ่งเลย รวมตัวละครกันเลยนะครับ
今度は私があなたを守ってみせる。
แชร์เอาเวทเฉยๆนะ
どうだ、すごかろう。
เฉพาะตัว UR นะครับ ลูเคียกับเนลนี่ผมจะเล่นนะครับ ลูเคียเอาไว้ทำเป็นตัว support นะ ส่วนเนลมาจัดทีมให้ดูก่อนนะครับ เอานี่อารีนาทีมป้องกัน โอ้ตัวไม่ปั้น ลูเคียผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ ตัว support แล้วเอาตัวนี้ลงสนามไว้ตรงนี้ ตัวหลักๆของทีมผมจะมีอยู่อย่างนี้นะครับ 3 ตัวถ้าผมจะปั้นนะ ก็คือมีเนลคิดมัด มีไอเซน คิดมัดนะครับ แล้วก็เนมูฮาโลวีนนะ แล้วก็ลูเคียเป็น support นะครับ เอามา buff ไอเซนนะ
この世界には最初。
แล้วก็การสุ่มมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะให้ไปดู การอัพตัวละครต่อเลยนะ ผมก็อัพตัวละครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
この世界には最初から真実も嘘。
ก็พลังเนลเลียน
今度は私があなたを守ってみせる。
จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 42,000 นะ stat ก็ประมาณนี้นะครับ พลังโจมตี 29,000 เกราะ 10,000 แล้วก็เลือด 300,000 นะครับ ส่วนโซ ผมลืมเก็บโซ3ดาวไว้ใส่ช่องตรงนี้นะ ผมยังไม่มีโซแมวนะ ผมเลยใส่เป็นโซนี้ก่อน ตอนแรกผมจะให้ใส่โซเหมือนในมูนะครับ แต่ว่า มันย่อยไปหมดแล้ว เลยให้ใส่โซนี้ก่อน ส่วนลูเคียผมเอาไว้ที่ขอบฟ้าก่อนนะครับ
すごかろう。
เพราะเป็นตัว support นะ แต่โซผมให้ใส่โซที่เตรียมไว้ให้ฮาริเบลนะครับ ส่วนโซข้างบนไม่ได้อัพนะ เพราะว่าเอาไว้เป็นตัว support นะครับ ยังไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ทีมของผม ที่จัด ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาเนลมาช่วยเนมุแทงนะครับ2ตัว ส่วนตัว damage หลักเป็นไอเซนนะครับ ส่วน2ตัวนี้เอาไว้ เพื่อเอา buff เสือนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นหลักนะ ป้าก็เอาไว้ตายเพื่อ buff ให้ไอเซนนะครับ ไอเซนเป็น damage หลักของทีมนะครับ แท้ง2ตัวนะ แล้วก็ ลืมบอกไปว่าผมยังไม่อัพขึ้น
今度は私があなたを守ってみせる。
4ดาวนะครับ เพราะผมจะเก็บเศษแดงไว้ให้ เนลสี่ขานะ ก็คือเนลม้านะครับ ตอนมันเข้าผมจะทำ5ดาวนะ แล้วมันทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เราพลังขึ้นมา 80,000 นะครับ จาก 80,000 น่าจะ 88,000 นะ ขึ้นมาเป็น 96,000 นะครับ อันดับ 46 นะ เดี๋ยวก็ล่วงลงไป ตอนนี้ติด top 50 เดี๋ยวก็ล่วงออกจาก top 50 นะ มาดู arena ผมเหลือ2ครั้งครับ arena กันอันดับ 46 นะครับ พอดีมาก เทกับทีมคนสูงๆไหวไหม เดี๋ยวให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าดูตี arena นี่นานอยู่นะ ผมว่ามันจะเปื่อยๆ เพราะว่าตรงตี arena ผมไม่ได้เอา ลูเคียใส่ช่อง support ไม่เป็นไร นี่เนี่ยมันเกตนะครับ ผมอยากได้โซที่มันเป็นโซแมวมากเลยนะ เพราะว่า ผมไม่มีโซแท้งเลย มีแต่โซบล็อกนะครับ แต่ว่าตัวพวกนี้มันใช้เลือดนะ
黙っていろと言っているの。
ระเบิดตายเลยครับ ผมว่าน่าจะแพ้นะตายเนี่ย แพ้ครับ ต้องเอา ทีมที่แบบว่าสูสีนะ นี่ยังไหวนะ พลังเขาน้อยกว่า เอ้าลืมเอาลูเคียเข้าอีกแล้วไม่เป็นไรครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเนลแล้วนะเออตัวใหม่นะขอเฮิร์ตัวใหม่หน่อย ต้องปั้นเนวให้ถึก รอเนวม้าผ่านไปผมถึงจะอัพให้มันขึ้นเป็น4ดาวนะ แล้วก็
少し黙っていれば
ทำโซช่อง3นะครับ หรือว่าโซตัวละครนะ ให้เนว ร่างคิดมันนะครับ
言葉などいりま
ตอนนี้ต้องรอดองเศษแดงรอเนวม้าก่อน
鈴虫錦。
เนี่ยตัวหลักๆผมจะมีอยู่แค่3ตัวนะ ที่แบบว่า เล่นให้ทีมนะ
引けば追い、臆せば死ぬ。
ตอนนี้ผมยังแพ้ทีมที่เล่นซุยฟงอยู่นะ ใครปั้นซุยฟงสุดๆนี่แพ้ยับเลย
うなれ、ハイネコ。お静かに。今度は私があなたを守ってみせる。
ในคิดมาอันติ ปลดอาวุธกับไม่ปลดอาวุธเนวคิดมาต่างกันเยอะนะครับ เพราะว่าจะได้บัฟตรงนี้มานะ
この世界には最初から真実も嘘もない。
ถ้าเรามีพาสซีฟหรือว่าทำ4ดาวอีกก็จะได้ขนมผิงที่อยู่ข้างๆมาด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ปลดเลยยังไม่มีครับ เนี่ยครับ damage หลักๆเป็นไอเซนนะ
この世界には最初から真実も嘘もない。
ถ้าเลี้ยงให้ไอเซนไม่ตายได้ไอเซนก็จะยิง ulti ให้นะครับ ถ้าทำขึ้น4ดาวน่าเก่งกว่านี้นะครับ เนวคิดมันนะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีอะไรอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ และถ้ามีอะไรอยากให้ปรับแก้ไขเกี่ยวกับคลิปก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้เหมือนเคยนะครับ ผมจะปรับแก้ไขให้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ